กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะ หลายครั้งเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กแล้วก็ปล่อยผ่านไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เราพบเจอเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะนำเสนอในประเด็นอะไรบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะวันนี้มาปรึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงใกล้ที่เด็กจะปิดเทอมอะค่ะคุณหมอมีอาการหรือภาวะแบบไหนที่เกิดขึ้นกับเด็กน่ากังวลบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอ่อต้นปีนะคะ ก็ยังมีอากาศที่มีความแปรปรวนอยู่บ้าง บางวันฝนตก บางวันอากาศหนาวใช่ไหมคะ เออช่วงนี้ก็จะทำให้ตัวไวรัสนะคะ หรือว่าเอ่อเชื้อโรคเนี่ยค่อนข้างเจริญเติบโตได้ดี ประกอบกับเอ่อช่วงที่เด็กก็ยังยังไม่ทันปิดเทอมดีนะคะ ยังอยู่ในช่วงสอบไปโรงเรียนอยู่ก็สามารถติดเชื้อแพร่สู่กันได้ง่าย โดยเฉพาะเชื้อโรคทางเดินหายใจค่ะ
อืมแล้วช่วงนี้ก็เป็นฝุ่น พี เอ็ม ด้วยมีผลมากแค่ไหนคะกับเด็ก
อืมค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเป็นอนุภาคขนาดเล็กมากๆนะคะนี่มันเหมือนแบบแทบจะเหมือนเป็นละอองเหมือนละอองน้ำอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คือดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่ทางเดินหายใจได้โดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอาการถ้าเป็นทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยคนทั่วไปโดยเฉพาะเด็กเล็กๆที่โครงสร้างหน้าเขาค่อนข้างเล็กนะคะ ตามวัยเนี่ยก็จะมีอาการอักเสบของตัวเยื่อบุทางเดินหายใจได้ ก็จะทางเดินหายใจส่วนบนก็จะมีอาการเช่นคัดจมูกแน่นจมูกอักเสบน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนถ้าโดยเฉพาะเด็กที่มีในเรื่องของเอ่อโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคของปอดเรื้อรังเช่นโรคหืดนะคะ คนไข้ก็จะมีอาการหอบหืดกำเริบได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าลงทางเดินหายใจส่วนล่างไปสู่ปอดแล้วก็หลอดลมข้างในค่ะ
อืมมีอาการหรือว่าภาวะแบบไหนที่จะผู้ปกครองจะต้องแบบเริ่มที่จะต้องกังวลแล้วอะค่ะ
อืมก็คือเด็กก็จะมาด้วยเรื่องของคล้ายๆอาการเหมือนไข้หวัดอะค่ะ ก็จะมีอาการน้ำมูกนะคะ หรือว่าไอค่ะ ก็บางคนก็จะมีทั้งไอแห้งๆ หรือว่าไอมีเสมหะนะคะ แต่ว่าอีกภาวะหนึ่งที่เอ่อที่เป็นภาวะที่เร่งด่วนที่ผู้ปกครองควรจะพามาโรงพยาบาลก็คือว่าเด็กมีอาการของอาการเหนื่อยมากนะคะ บางคนก็คือจะเห็นว่าตรงตรงเอ่อตรงที่คอเนี่ยค่ะกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีการยุบคือหายใจเร็ว
ค่ะ
แล้วก็หายใจใช้กล้ามเนื้อหายใจค่อนข้างมาก ตรงคอจะยุบหรือบางคนก็คือกล้ามเนื้อชายโครงจะยกขึ้นมาหายใจอย่างเงี้ยค่ะกระเพื่อมนะคะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นภาวะที่เร่งด่วนก็จะต้องมาช่วยเหลือเด็กที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดค่ะเอ่อตัว
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็คือจะทำให้ตัวปอดเราอักเสบเนาะ ถ้าคือถ้ามันมีการอักเสบเรื่อยๆเรื้อๆรังๆเนี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะกระตุ้นให้มีภาวะในเรื่องของโรคปอดเรื้อรังได้ค่ะ
อืมแล้ววิธีการรักษาคะคุณหมอต้อง หรือว่ารักษาตามอาการของ
ใช่ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการรักษาตามอาการก่อนค่ะ ถ้าเป็นทางเดินหายใจส่วนบนก็อาจจะใช้วิธีการเบื้องต้นดูที่บ้านนะคะ แบบเป็นมีแค่น้ำมูก หรือว่ามีจามบ่อย หรือว่ามีการไอบ้างเนี่ย ก็อาจจะใช้การล้างจมูก หรือว่าอาจจะทานยาลดน้ำมูกได้บ้างค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการเหนื่อยหายใจส่วนล่างนะคะ ปอดมีการอักเสบเนี่ยต้องมาโรงพยาบาล คุณหมอก็จะพิจารณาฟังจากฟังปอดว่าปอดเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไง ลักษณะเสียงเป็นยังไง ก็จะได้รับการรักษา เช่นการพ่นยาหรือว่าการดูดเสมหะเพื่อทำให้เด็กๆสบายขึ้นค่ะ
ช่วงกลุ่มวัยอายุประมาณเท่าไหร่คะที่เจอโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจมากที่สุดในช่วงนี้ค่ะคุณหมอ
ค่ะ ช่วงนี้จริงๆเจอได้ในทุกช่วงวัยนะคะ เพราะว่าอากาศก็มลภาวะค่อนข้างเยอะ แล้วก็การติดเชื้อค่อนข้างมาก แต่ว่าเอาเป็นว่ากลุ่มที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็จะควบคุมการป้องกันได้ยากนะคะใส่หน้ากากเด็กๆก็ไม่ค่อยยอมใส่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วร่วมกับตัวโครงสร้างทางเดินหายใจของเขาอะค่ะ ก็ค่อนข้างเล็ก เวลาติดเชื้อมีเสมหะขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีอาการหายใจลำบากได้ง่ายอะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มเด็กเล็ก
อืม
โดยเฉพาะเด็กน้อยกว่า ห้า ปีค่ะ ก็จะมีอาการค่อนข้างมากแล้วก็รุนแรงกว่าเด็กโตค่ะ
อย่างกลุ่มเด็กที่จะต้องไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะผู้ปกครองจะต้องแบบให้เด็กๆดูแลตัวเองไงบ้างในช่วงระหว่างที่อยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ค่ะ ถ้าเบื้องต้นในเรื่องของมลภาวะนะคะ ก็จะแนะนำผู้ปกครองให้ติดตาม ค่ามลภาวะรายวันนะคะ ว่าเป็นยังไง คือถ้าแบบสีส้ม สีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะก็แนะนำว่าไม่ควรออกกำลังกาย ออกกำลังหรือใช้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ควรจะอยู่ในในห้องในตัวอาคารนะคะ แล้วก็ร่วมกับการใช้เครื่องฟอกอากาศที่ป้องกันในช่วงในช่วงการคัดกรองของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการ ติดเชื้อนะคะ รวมไปถึงการป้องกันฝุ่นละอองเวลาเราออกไปข้างนอกเงี้ย เราก็จะแนะนำว่าใส่หน้ากากที่สามารถป้องกันอนุภาค พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ
ยังต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการล้างมือหรือว่าใช้แอลกอฮอล์อยู่ไหมคะในในเรื่องนี้
แน่นอนที่สุดค่ะ เพราะว่ามันก็มันก็จะเป็นการลดการสะสมของเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็สัมผัสกันตลอดเวลาเนาะ ทานของร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา สัมผัสแล้วก็มาทานต่อหรือว่าป้ายหน้าป้ายตาก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อง่าย การล้างมือบ่อยๆ การใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือเนี่ยก็จะลดการสะสมของเชื้อโรค แล้วก็ลดการติดเชื้อแพร่เชื้อได้ค่ะ
แล้วในช่วงที่เด็กปิดเทอมค่ะคุณหมอในช่วงที่ปิดเทอมแล้วนะคะอยากให้คุณหมอฝากสักนิดนึงจะไปเที่ยวผู้ปกครองอยากพาไปเที่ยวไปซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะควรจะดูแลยังไงเด็กๆควรจะดูแลตัวเองยังไงคะ
เด็กๆก็คือถ้ามีถ้าเด็กโตหน่อยพอจะมีความร่วมมือก็จะแนะนำว่าใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเด็กๆป่วยในบ้านนะคะ ก็จะอาจจะขอความร่วมมือกับผู้ปกครองว่าอาจจะอยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะ ไม่งั้นคือถ้าไปร่วมกิจกรรมกับเด็กคนอื่นก็จะทำให้เพื่อนๆเราติดเชื้อตามไปด้วยอะค่ะ
อืมโหวันนี้ได้รับความรู้เยอะมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ